เฮ็ดงานแบบต่อเนื่องพี่น้อง <laughs> ชีวิตยังบ่ลงโต สวัสดีจ้า หากมาแต่ซื้อหินพี่น้อง หินอันนี้อัน เอาไว้โชว์เนาะ แถวใดเฮาสีโซก็เอาไว้โชว์ อันที่เฮาบ่โชว์เฮาก็เก็บเอา หินที่อันนี้นะประหยัดเงิน เก็บ ผสมประสานกัน ประหยัดตังประหยัดตัง จังถ้าเบิ่งว่า มันสิออกมารูปแบบใด <laughs> เอ็ดตามงบ อีกสองสามมื้อคาดว่าสิแล้ว นี่ค่อยเด้อนี่นะ เต็มศีรษะนะ เต็มศีรษะแล้วจะขยายบ่อ ใครอันอยากซื้อเน่เลี้ยงปลาเลย สร้างจองได้เด้อครับเด้อทาง YouTube งามงาม เต็มสีบ่อเลย กำลังสิขยายเพิ่ม เลี้ยงแหน่กับเลี้ยงอันหอยเชอรี่ สร้างมาแต่สีสะเกตมา จองล่วงหน้าเด้อคิวเพนยาวพี่น้อง ค่อยกำลังสิเฮ็ดอัน ขยายโบแหน่ แหน่แดงเนาะ เต็ม เต็มสีบ่อใหญ่ ขยายบ่ออีก หอยเชอรี่ก็กำลังวางไข่ เชอรี่สีทองครับ เต็มสระเลยครับ เพิ่นวางไข่ใส่อันนี้เนาะ วางไข่ใส่ดอกไม้ ดอกไอ้ดอกผักบุ้ง เน่ค่อยอันมันถึกแสงแดดมันก็เลยอัน เป็นสีแดงๆยามมื้อเช้านี่เขียวเลย ยามมื้อแลงมันก็เลยเป็นสีแดงๆนะ แสงแดด สิเอาแหน่ไปให้ป่ากินพี่น้อง อันเฮ็ดถึกสูตรแล้ว เอาลงบ่พอห้านาทีนี่เบิดเดี๋ยวนี้เกียงตับ เพราะนั้นป่าเพิ่นกินแหน่เนาะ เลี้ยง เอาแหน่ไปให้ป่ากิน กำลัง โตเขียวๆนี่ ตัวเขียวๆน้อยๆเนาะ มันกำลังมันขยาย กำลังมันขยายพันธุ์ แสงแดดหลายเพิ่นก็อยากแดงเนี่ยจังหน่อยสิ ว่าสิหาบัวกับอัน นั้นมาเฮ็ดโฮม ตักไปให้ป่ากินพี่น้อง นี่ เต็มสระ สี สีสะ สร้างก็สิเมื่อแล้ว <laughs> สี่โมงแรงละ อัน สาม สามถุงร้อยไปซื้อหินมาเนาะ เอามาดัดแปลง เฮ็ดเป็นทางยาง เดิน เดินจงกรม <laughs> ออกแบบสวนพี่น้อง สิย่างเล่นอยู่นี่แล้ว เพิ่นเฮ็ดได้ ได้สองมือเนาะ จังว่าเบิ่งตอนต่อไป <laughs> เพิ่นพักแรงแล้วนี่ งามเนาะ ย้องเจ้าของ <laughs> ความคิดของเจ้าของว่า เอาไว้ เอาไว้ทอดเกิบยาง สีนี้ไว้ทางหน้านี้ หินสีขาวจังไว้เครื่องกลาง ล้างมือเลย ค่ำแล้ว มีแห้งก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาผัดเอามาโปะใส่สวน คนมักทำสวน เป็นจังใดเป็นจังใดภูมิใจเด้ ตัวคนเดียว ชอบสร้างไม่ชอบเที่ยว <laughs> ไม่ชอบกิน มักสร้าง ก็เสียน ก็สิปูพื้นแบบนี้หันบ่หญ้าขึ้นแน่ ตัดดุตัดดันก็เลยอันถมซะ ถมก็เลยเฮ็ดเป็นหม่องยางเจ้าของเลาะสวน เอาไว้เลี้ยงแหน่แดงนี่ล่ะ อันเป็นอย่างจังเลี้ยงแหน่แดงเลี้ยงมัน มะหอยเชอรี่เนาะ เพราะว่าไอ้ ป่ากิน หวานลงรถ บ่พอสมองเบิดพี่น้องนี่บ่แหน่แดงก็เต็มสีบ่ละเด้อ เอาไว้เลี้ยงป่า ยุคโควิดพี่น้องบ่ได้ไปทางใดอยู่น้ำหัวน้ำสวน ปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้ ผักบุ้งเนาะปลูกผักบุ้งกับผักอีเลิศ บ้านเฮาเขาเอิ้นนั่นผักอีเลิศเนาะ ใบชักพลูเพิ่นว่าภาษาภาคกลาง มักกินเมี่ยง มักกินเมี่ยง มักกินอันผัดผักบุ้งไฟแดง แถวนี้สิปลูกผักแถวนี้ยังเลี้ยงแหน่ให้ป่า ได้เงินมาก็มา มาสร้างบ่อเลี้ยงแหน่แดงเพิ่ม ภูมิใจหลาย เอาให้อันป่ากินมื้อละสี่กะบะบ่พอ ชั่วโมงหนึ่งเกียงตับ แหน่แดงค่อย เต็มบ่อเลยเด้อพี่น้องเด้อซ้อนไปให้ป่ากินบ่อละกะบะ มื้อละสี่กะบะ แหน่แดงค่อย ไข่ ไข่หอยเชอรี่สีทองกะ กำลัง กำลังหลายพี่น้องเอ้ย ภูมิใจ อันมองนี่ก็เอาไว้ย่างจงกรมอยู่ในสวนนี่แหละยามเฒ่ายามแก่มาเนาะ ถ้าดอกบัวอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะสร้างดอกบัว ไข่หอยมีอยู่ทุกบ่อเด้อไข่หอย พามาเบิ่งบ่อนี้ งามหลาย เต็ม นั่งเบิ่งแหน่กะ มีความสุขพี่น้อง สิเอาอันแหน่แดงไปให้อันปลากินให้พี่น้องเบิ่ง โยนลงไปยามใดบ่พอกันญาติกันกินว่าซ่านเป็นใดพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดไว้เลี้ยงแหน่แดงเฮ็ดไว้ย่างเล่น อยู่ผู้เดียวเนาะเลี้ยงปลาไว้กิน กินปลามื้อละโตก็อีมัน เอาแหน่จากบ่อมื้อละสีกะละมังเอาให้กินบ่พอพี่น้อง เด้อ เด้อ มากินแล้วได้โยนไป ปลูกเลี้ยงไว้ปลูกไว้ก็ได้ผล บ่ต้องซื้อหัวอาหารอีกต่อไปเอาแต่แหน่แดงนี่แหละ ให้ปลากิน คนก็สิได้กินปลาปลอดสารพิษ เบิดเลยเขียงตับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดเข้ามารับชมกดติดตามขอบคุณหลายๆอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้า